อยากกินทุเรียนจ้ะพี่น้อง ฝนตก ตกแต่เช้าๆ พุ้นพี่น้องจ้า สิพาย่างไปซื้อทุเรียนจ้ะ ออกไปทางถนนหน้าบ้านนี่จ้ะพี่น้อง ไปเบิ่ง นึกอยากเนาะ จักเป็นจั่งใด เฮาอยากกินทุเรียนเนี่ยพี่น้อง ว่าไง สบายดีจ้า มาจ้ะพี่น้อง ยายน้อยจ้า ยายน้อยจากเมืองสวิส สวัสดีค่ะ พากินทุเรียนจ้ามื้อนี้ ทุเรียน โลละ 75 จ้าพี่น้อง อันนี้แกะไปแล้ว เพิ่นแกะมาให้อย่างดี แต่ว่าเพิ่นให้มา เพิ่นผ่าให้แล้วก็มาแกะเองเนาะจ้ะ หน่วยน้อยๆ นะฮักๆ พี่น้อง พูด ซื้อมาสองหน่วย มังคุด มังคุดโลละ 20 เด้อพี่น้อง มังคุดโลละ 20 เราจะเทให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่แม่ เทเลย โลละ 20 พี่น้อง โอ้โห คุณ อันนี้คือโลละ 20 ถูกถูก ช่วงนี้ฤดู ทั้งมังคุดทั้งทุเรียนพี่น้อง แบบกินให้คัก กินหนำใจสะใจเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เลือกก่อน อันใดที่เพิ่นแกะให้มาแล้วเรียบร้อย โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ เล็กแต่เล็กพริกขี้หนูเด้อพี่น้องพุ้น มา มาจ้ะ กินทุเรียนนำกันพี่น้อง อันนี้แกะไปแล้ว กินไปแล้วหน่อยนึง พุ้น ฟิน แซ่บ บ่ต้องไปเอาหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง หน่วยน้อยๆ นะฮักๆ นี่แหละ กำลังแซ่บ อื้อหือ ตรงนี้เพิ่นบ่ทันได้กรีดให้ เดี๋ยวเราต้องผ่าเอง มาพี่น้องกินนำกันทุเรียน หน้าทุเรียนต้องกินทุเรียนจ้า แซ่บครับพี่น้อง มังคุดซิมกันเด้อ มังคุดโลละ 20 พี่น้อง โอ้ย จั่งแม่นเป็นตากิน พุ้น โอ้โห พุ้นแม่ เบิ่งเนื้อพี่น้อง โอ้โห อื้อหือ หวาน โอ้โห สุดยอด คุณแม่ อีกจักหน่วย เพิ่นบอกว่า กินทุเรียนแล้วตามมังคุด ตามด้วยมังคุดจ้า แซ่บครับพี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดหัวใจแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ